สองอันนี้อัปเดตสุขภาพตรงเนื้องอกที่หน้าอก
หลายคนเป็นห่วง
สุขภาพเนื้องอกที่หน้าอกหรือสมองค่ะ
เอ้ย มีกี่เนื้องอก
มีหน้าอกด้วย
มีที่ผ่าสมองคือในก้านสมอง
แล้วมีที่หน้าอกไปเจอ
แต่หน้าอกด้วย
อุ้ยทำไมเจอหลายที่จังเลย
หน้าอกด้วย
เจอในสมองก่อนแล้วก็ผ่าสมองไปรอบนึงถึงเจอที่หน้าอก
แต่หน้าอกกลับไปแล้ว
เออ
หน้าอกอ่ะไป
ที่เราจะไป check up
ยังไม่โตก็เลยยังไม่ผ่าค่ะแต่ว่าในสมองเนี่ยคือตอนแรกที่เจอคือ 3.1 ใช่ไหมแล้วตอนผ่าคือ 4 เซน
อ่า อ่า
ตอนนี้ผ่าออกมาโหละเอียดไปปะ
อ่า
ตอนนี้คือ 2.1 คูณ 0.8 คือ
ลดลง
เพราะว่าผ่าออกไปแล้วรอบนึงค่ะที่เปิดท้ายทอยส่วนอีกรอบนึงอ่ะเท่าที่หมอบอกคือต้องเปิดข้างตาขวา
โอ้
ซึ่งอันเนี้ยตอนเนี้ยมันยังไม่โตมากแต่ว่าถ้ามันโตมากประเด็นคือมันจะเสี่ยงที่จะไปเบียดเส้นประสาท3เส้นแล้วก็เส้นประสาทคู่ที่7แล้วก็สิ่งที่มันเบียดไม่ได้เลยคือจริงๆแล้วคือก้านสมองอย่างที่บอกว่าถ้าโดนไปปุ๊บนิ้งตายอย่างเดียว
อ๋อ
ก็เลยต้องตอนนี้ process มันคือการที่นิ้ง6เดือนไป MRI ดูทีว่าถ้ามันโตขึ้นนิ้งก็ต้องผ่าแต่ว่าถ้ามันยังไม่โตเนี่ยก็ยังใช้ชีวิตต่อไปได้อยู่
ด้วยเนื้องอกที่มันเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายขนาดนี้นิ้งแบบ
เรา อยู่จัดการกับ
โอ้ยอยู่ยังไงจัดการกับความรู้สึกไง
ความรู้สึกความคิดตัวเองยังไง
นี่รู้สึกว่าถ้าทุกคนมีสิ่งนี้อยู่ในหัวแล้วมีความรู้สึกว่าพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ตื่นก็ได้ตลอดเวลาเราจะไม่ค่อยคิดมากแล้ว
อืม
อ๋อ
เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นจริงๆหมายถึงว่าเราไม่ได้แค่พูดมาว่าแบบพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ตื่นนะแต่เรามีเปอร์เซ็นต์ที่พรุ่งนี้เราอาจจะไม่ตื่นจริงๆอะไร
เหมือนปลงเหรอ
อืม
เงี้ย
แต่เวลานิ้งเล่าเรื่องพวกนี้มันดูเหมือนไม่เครียดเออ
เออดูเหมือนไม่เครียดเลยอะเธอ
เพราะว่าพรุ่งนี้นี้อาจจะไม่ตื่นก็ได้จริงๆแล้วนิ้งรู้สึกว่าถ้าวันนี้นิ้งทำวันนี้โอเคแล้วนิ้ง
อืม
happy แล้วอะไรเงี้ยถ้าจริงๆแล้วว่าพี่คนนิ้งคิดว่านิ้งเพิ่งเสียพี่ที่สนิทไปอยู่คนหนึ่งเนาะแล้วแบบว่าทุกอย่างมัน แบบมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วถ้าพรุ่งนี้สมมติว่าเราไม่ตื่นขึ้นมาจริงๆอ่ะ เราก็ไม่รู้อะไรอีกแล้วปะ
แสดงว่านิ้งไม่กลัวถ้าสมมติพรุ่งนี้เราจะไม่ได้ตื่น
ใช่นิ้งไม่กลัว
เพราะทุกวันนี้ทำดีที่สุด
นิ้งไม่กลัวจริงๆเพราะว่าตอนที่ผ่าสิ่งตอนที่ดมยาสลบสิ่งที่นิ้งขอคือนิ้งบอกว่าถ้าถึงเวลาของนิ้งแล้วก็ขอให้นิ้งไปอยู่ในภพภูมิที่ดี
อืม
แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาก็ขอให้นิ้งกลับมามีชีวิตที่มหัศจรรย์มากกว่าเดิมนี่คือสิ่งที่นิ้งพูดไว้คือก่อนหน้านี้เราอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้อยากอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็คิดว่าแบบเอ้ยถ้าเราใช้โอกาสนี้ไปเลยดีไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีคนแบบว่าพูดว่าแบบเราเห็นแก่ตัวหรือเปล่าแล้วคนที่อยู่จะเป็นยังไงนิ้งก็เลยรู้สึกว่าโอเคค่ะได้งั้นนิ้งไม่ขออะไรเลย
เพราะอะไรถึงอยากไม่อยากอยู่
ไม่อยาก
บางทีเราก็เหนื่อย
อืม
ณตอนนั้น
อะไรนะคะ
ณตอนนั้นตอนนี้เรายัง
ตอนนี้ก็คือถ้าหนูยังมีชีวิตอยู่ต่อหนูก็จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดหนูยังคงมีความปรารถนาอะไรหลายๆอย่างมีความอยากทำอะไรหลายๆอย่างอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่อยู่จริงๆก็โอเค
อ่า
ก็คิดว่าไม่มีต้องกลับมาแบบรู้งี้ฉันน่าจะอีกแล้วอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้เหลืออะไรยังที่ยังไม่ได้ทำบ้าง
คือจริงๆอะค่ะถ้าเรายังอยู่เนี่ยสิ่งที่เราอยากทำมันอีกเยอะมากมันจะแบบอู้อยากทำนู่นอยากทำนี่ไปหมดอะไรเงี้ยแล้วทุกวันน่ะเราพยายามที่จะทำมันเนาะหมายถึงว่าแบบนิ้งคิดว่าทุกคนน่ะมีเป้าหมายในชีวิตแล้วเราอะทุกคนน่ะพยายามจะเดินไปสู่เป้าหมายนั้นไม่ว่าจะอยากเลื่อนขั้นอยากเป็นตากล้องที่อยากทำอะไรก็ตามเรากำลังเดินไปสู่เป้าหมายนะแต่ถ้าอยู่ดีๆวันหนึ่งพรุ่งนี้เราไปถึงมันไม่ได้อะวันนี้ทุกคนพยายามสุดแล้วนิ้งรู้สึกว่า
เยอะมาก
point สำคัญมันคือตรงนี้คือทุกคนพยายามเต็มที่ในขณะที่ตัวเองมีชีวิตอยู่แล้วและแค่นั้นมันเพียงพอแล้วกับการใช้ชีวิต
สิ่งที่เหนื่อยที่ทำที่ไม่เราไม่อยากอยู่มันคืออะไร
เออ นิ้งคิดว่ามันเป็นตัวเราเองที่แบบว่าเราแคร์ทุกอย่างเราคิดทุกอย่างเรากังวลทุกอย่างเยอะไปหมดแล้วเราเลยรู้สึกว่าเราเหนื่อยกับความรู้สึกเหลือเกินอะไรเงี้ยค่ะ
เรื่องข่าวเรื่องอะไรเกี่ยวไหม
เกี่ยวด้วยค่ะแล้วก็จริงๆมันเป็นปัญหาหลายๆอย่างเลยหลายๆด้านไปหมดที่เรารู้สึกว่าแบบ จริงๆแล้วหนูโอเคดีนะหมายถึงว่าแบบถ้าหนูจะไปสบายหนูก็รู้สึกว่าหนูสบายดีอะไรเงี้ยแบบหนูคง happy ที่จะไม่อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังอยู่แต่ก็เลยต้องโอเคก็ต้องอยู่ต่อ
คนรอบข้างคนข้างหลังเราครับเขาว่าไงบ้างคนในครอบครัวคนอะไรเงี้ย
ให้กำลังใจยังไงบ้าง
หมายถึงว่าเรื่องสุขภาพเหรอคะเรื่องสุขภาพคือจริงๆแล้วทุกคนน่ะ รู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นอะไรกับมันมากแล้วเราก็ไม่ได้เป็นอะไรกับมันมากจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรายอมรับได้หนึ่งคือที่นิ้งอาจจะเป็นแบบนี้ได้เพราะว่านิ้งยอมรับมันด้วยมั้งว่าวันนี้ทำอะไรได้บ้างอย่างเช่นเนื้องอกเนี้ย มันฉายแสงไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในสมองโอเคฉายแสงไม่ได้แล้วทำอะไรได้บ้างคะคุณหมอคุณหมอบอกว่ามันผ่าได้อย่างเดียวโอเคไฟงั้นผ่า อันตรายที่การผ่าเพราะว่าอยู่ใกล้ก้านสมองที่สำคัญที่สุดในร่างกายเราควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจเพราะหมอก็ต้องมีบอกพ่อว่ามันมีเปอร์เซ็นต์การเป็นเจ้าหญิงนิทรานู่นนี่นั่นโอเคไฟในเมื่อนิ้งทำอะไรไม่ได้อะแล้วหมอแล้วเราก็ทำได้แค่เชื่อใจหมอจริงๆเพราะว่าตอนนั้นเราก็นอนเป็นก้อนเนื้อแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจไปแล้ว เราควบคุมอะไรไม่ได้เลยแล้วชีวิตมันก็เป็นแบบนั้นเสมอคือเราควบคุมอะไรไม่ได้เลยยกเว้นตัวเราเพียงอย่างเดียว
อ่ะกับในเมื่อสมองยังไม่ทันจะได้แบบเคลียร์มาเจอ
แล้ว
เออ
ตรงนี้อีกเราคิดแล้วว่า
คือจุดประสงค์อะคือพาพ่อกับพี่ชายไปตรวจสุขภาพ
เราเจอแจ็คพอตเอง
ด้วยความที่อยากรู้ร่างกายคนอื่นเพราะว่าเราอะเป็นคนที่ไปโรงพยาบาลจะไปฉีดยาแบบแก้ปวดหัวอยู่ดีเราเจอเนื้องอกเรารู้สึกว่าโหชีวิตมันแบบพลิกอย่างนี้เลยว่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้ในชีวิตเราแล้วงั้นเดี๋ยวพ่อพี่ไปตรวจก่อนเลยดีกว่าแบบเขาเป็นอะไรเราจะได้รักษาคือนิ้งรู้สึกว่าถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับนิ้งอะนิ้งจะไม่ค่อยเครียดแต่ว่าถ้ามันเป็นคนที่นิ้งรักอะหรือว่าเพื่อนพี่น้องรอบตัวนิ้งอะแล้วนิ้งช่วยอะไรเขาไม่ได้เลยนิ้งเป็นกังวลมากกว่าหมายถึงว่าสมมติว่าพี่ป่วยแล้วเรารู้สึกว่าโหแบบพี่แย่แล้วเราช่วยเหลืออะไรพี่ไม่ได้เลยสำหรับเรามันเป็นเรื่องที่แย่กับเรามากกว่าการที่เราป่วยแล้วเราเป็นอะไรเรารู้สึกว่าถ้ามันเป็นเรื่องของเราเราน่าจะเอาชนะมันได้ต่อให้เราเอาชนะมันไม่ได้เราก็พยายามเต็มที่แหละอะไรเงี้ยแต่พอมันเป็นเรื่องของอื่นเราเลยเครียดมากกว่าเราก็เลยอยากที่จะรู้เรื่องของทุกคนไปพี่ชายกับพ่อไปตรวจร่างกายสุขภาพซื้อแพ็กเกจให้ไป
ปกติ
ไม่มีใครเป็นอะไรเลย
สุดท้ายเจอได้เลย
นิ้งเป็นอีกแล้วเออแบบโอเค แต่คือเด็กๆนิ้งเคยแบบพูดไว้แบบตอนที่เห็นพี่ชายป่วยได้แล้วว่าแบบว่าแบบคือเคยเห็นพี่นัทปวดท้องแล้วแบบพี่นัททรมานมากเราช่วยอะไรไม่ได้แล้วเราก็พูดว่าแบบโอเค แบบว่าถ้าอะไรเกิดขึ้นกับพี่นัทอะแบบขอให้มาอยู่ที่เราอ๋อโตมาได้ทุกอย่าง
เออ
เอาไปเลยได้ทุกอย่าง
นิ้ง นิ้งรู้สึกว่าตัวเองโชคร้ายไหมคะเพราะว่ามันเหมือนแบบเราเจออีกแล้วเหรอมันแล้วมันเป็นค่อนข้างวิกฤตเลยนะ
นิ้งรู้สึกว่าจริงๆแล้วนิ้งรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากแม้ว่าเนื้องอกมันจะฟังดูน่ากลัวมากใช่ป่ะมันอยู่ในตำแหน่งที่น่ากลัวและอันตรายและหนึ่งในแสนแล้วก็ไม่มีคำตอบว่าทำไมคุณถึงเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนื้องอกชนิดเนี้ยคนจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อตื่นขึ้นมาเป็นอัมพาตไปแล้วหรือว่าเกิดอะไรที่แย่มากกว่านี้ไปแล้วอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเรายังโชคดีก่อนที่เรารู้มันก่อนแล้วคือหลังจากที่เราเป็นเนื้องอกมันก็นำพาอะไรมา
อืม
นำพามาซึ่งอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่แบบว่าแบบเออ ถ้าเราไม่เคยเป็นมันเราอาจจะไม่เรียนรู้ชีวิตเร็วขนาดนี้ก็ได้ เราอาจจะไม่ปล่อยวางอะไรได้เยอะขนาดนี้ก็ได้ คือนิ้งว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้ mindset เราค่อนข้างเปลี่ยนไปเลยกับการใช้ชีวิตที่แบบว่าแบบใช้ชีวิตเล่นเล่นมาโดยตลอดโดยที่แบบ คือเรื่องพวกเนี้ยเวลาเราได้ยินจากของคนอื่นนะคะเราจะรู้สึกว่าแบบอยู่ดีพรุ่งนี้คนนึงก็เสียเพื่อนเราก็เสียคนรอบตัวใครก็เสียเราก็จะแบบโหมันฉับพลันมากมันเกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุผลมากๆอะไรเงี้ย แต่พอมันเกิดขึ้นกับเราเองอะเรารู้เลยว่าโลกเนี้ยไม่มีความแน่นอน วันนี้คุณอาจจะดีพรุ่งนี้อาจจะไม่ดีอะไรเงี้ยงั้นมันคืออยู่ณปัจจุบันให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะ
คิดว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมไหมแบบว่าเจอ
โลกเวรโลกกรรม
คือแบบว่า
บางคนเขาเชื่อ
เออ
เวรกรรม
ว่าเป็นโรคเวรกรรม
เป็นโรคเวรกรรม
อ๋อไม่เคยคิดแง่นี้เลยค่ะเพราะว่าจริงๆเราเชื่อว่ามันก็ยังดีอยู่หมายถึงว่าไม่รู้สิเรารู้สึกว่าเราโชคดีนะหมายถึงว่าการเป็นสิ่งเนี้ยมันนำพาอะไรมาซึ่งอะไรอีกเยอะมากจริงๆอะไรเงี้ยมีงานที่เราสารคดีเขาคือพอพูดแล้วมันตลกป่ะหมายถึงว่าแบบเราได้ทำสารคดีที่มันเกี่ยวกับที่เราเป็นเนื้องอกกับผู้กำกับคนหนึ่งที่เราอยากร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องบังเอิญที่มันแบบเฮ้ยเราโอเคกับคือมันเป็นไปแล้วด้วยแหละเราก็เลยรู้สึกว่าเรายอมรับมันอะไรเงี้ย
แต่นิ้งดูชิลมากเลยเนาะเวลา
นัดหมอนัดผ่าเมื่อไหร่
เราจะผ่าไหม
อ๋อต้องผ่าคือมันต้องผ่าอยู่แล้วเพราะว่า จริงๆแล้วอะเนื้องอกไม่อันตรายแต่ว่าอันตรายอยู่ที่การผ่า อย่างที่บอกว่าคือเวลาผ่าอย่างเงี้ยแบบจริงๆแล้วในสมองเราพอพูดอย่างงี้ทุกคนจะเริ่มแบบเออจินตนาการในสมองแล้วมันจะต้องดูยากแน่นึกออกเปล่าแต่ว่าแบบว่าเราค่อนข้างแบบว่าอยากรู้เรื่องพวกนี้มากเพราะว่าเราก็คุยกับหมอเยอะอะไรเงี้ยว่าแบบวิธีการผ่ามันเป็นยังไงแบบว่าหมอก็จะบอกว่าแบบเวลาผ่าเขาต้องใส่แว่นที่มันขยายแบบเส้นเลือด20เท่าคือเราจะได้เห็นเส้นเลือดในสมองเราแบบใหญ่ขึ้นมาแบบ2มิลอะไรเงี้ยแบบว่ามันโหมันค่อนข้างเป็นแบบประสบการณ์ที่ใหม่มากสำหรับเราแล้วพี่คิดดูนะจะมีใครสักกี่คนที่ได้ไปนั่งในห้องหมอแล้วแบบว่าเปิดเอ็กฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วหมอก็บอกว่าอันเนี้ยคือก้อนเนื้ออันเนี้ยคือเส้นประสาทนู่นนี่คือแบบว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเราตื่นเต้นมากกับ process นี้อะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้ก็คือยังต้องไปพบหมอทุกๆ6 เดือนหรือว่าแบบก่อน6หรือว่าก่อน3
ตอนนี้ไป MRI ค่ะไปพอถึงเวลาก็ไป MRI เพื่อดูว่ามันโตขึ้นไหมอย่างที่บอกว่าตอนที่นิ้งผ่าคือจริงๆมันโตขึ้นมาแค่ 0.1 เอง ตอนแรกมันคือ 2.0 คืนไม่คือตอนแรกมันคือ 3.1 เซนใช่ไหมแล้ว 6 เดือนมันโตขึ้นมา 1 เซนเป็น 4 เซนหลังจากนั้นพอผ่ารอบแรกเปิดท้ายทอยรอบแรกเนี่ยเอามันออกไปได้เหลือ 2.0 คูณ 0.8 แต่พอไป
อืม
MRI รอบล่าสุดเป็น 2.1 คูณ 0.8
อืมอืม
คือตอนแรกอะเรามีสถิติว่าแบบว่า 6 เดือนจะโตขึ้นมาเซนหนึ่งซึ่ง 4 เซนเนี่ยอันตรายและใหญ่มากเหรียญ10แล้วเริ่มจะไปเบียดอะไรหลายอย่างแล้วตอนผ่ามันก็มีเอฟเฟกต์เยอะเหมือนรอบแรกพอนิ้งผ่าเสร็จตาก็ยังไม่กลับมาปกติเงี้ยเหมือนแบบตาจะเป็นระบบโฟกัสเลนส์กล้องจะเป็นแบบแง่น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 ชัดอย่างงี้แล้วหมอก็จะบอกว่าโอเคเส้นประสาทเนี่ย
อืม อืม
ถ้ามันจะหายมันจะหายภายใน3 เดือนนะแต่ถ้ามันไม่หายมันก็จะไม่หายเลยมันจะไม่เหมือนในร่างกายเราที่จะสามารถซ่อมแซมโดยการกินโปรตีนอะไรงี้ขึ้นมาได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็โอเคก็ตาม process ไป
อืมแล้วตัวของเรายังมองว่ามันอันตรายอยู่ไหมคะกับโรคนี้
ตอนเนี้ยหนูไม่ค่อยมองอะไรมันแล้วเพราะว่าหนูทำอะไรกับมันไม่ได้จริงๆหมายถึงว่าแบบหนูคือถ้าเราตื่นมาเราส่องกระจกแล้วเราเห็นมันว่าโอเคมันกำลังจะโตขึ้นแล้วนะเราจะต้องไปหาหมอแล้วมันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงแต่อันเนี้ยถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ในความกังวลตลอดเวลาหนูว่ามันก็จะไม่มีความสุขเอา
อืม
หมายถึงว่าแบบทำแบบนี้แล้วจะได้ไหมแบบอย่างเช่นหนูไปกระโดดร่มมาล่าสุด13,000 ฟุตแบบเนี้ยซึ่งมันก็จะมีข้อกำหนดอะไรบางอย่างสำหรับคนที่เป็นเนื้องอกหรือว่าผ่าสมองมาแต่มันจะเป็นระยะเวลามากกว่าอย่างเช่นแบบเดือนนึงอะไรเงี้ยที่แบบว่าคุณจะห้ามขึ้นเขาหรือว่าคุณจะห้ามดำน้ำเพราะว่าทุกอย่างจะเกิดแรงดันในสมองอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะมี process พวกนี้อยู่แต่ว่าถ้ามันผ่าเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็ทำได้ใช้ชีวิตปกติแล้วเราอยากทำอะไรก็ทำ
อ่ะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งวาเลนไทน์ปีนี้เหงาไหมคะดูแบบ
อืม
วาเลนไทน์ปีนี้นะคะไปกินข้าวกับแม่ค่ะแล้วแม่กับแฟนแม่ก็นั่งคุยกันเรื่องการเจอกันของเขา17
เออ เออ
ปีที่แล้ว
เล่าให้เราฟังอย่างเงี้ยเหรอ
ให้เราฟังเราเป็นพยานรักของเขาอีกทีหนึ่งแล้วก็มีพี่ชายอีกคนนึงค่ะ
อืม อืม ไม่โดนแซวเหรอคะคุณแม่ไม่แซวเราเหรอคะว่าเมื่อไหร่แบบเออ
หัวใจ วันละวันแบบนี้ทำไมมาอยู่ด้วยตรงนี้
อ๋อคือจริงๆแล้วอะวางแผนจะกินข้าวกับพี่ชายแต่ว่าแม่เป็นคนโทรมาไปชวนกินอาหารญี่ปุ่น
อืม
เออแล้วตอนแรกหนูก็แบบว่าแบบวิ่งอยู่คือตอนนั้นวิ่งอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็บอกว่าแบบเออถ้าหม่าม้าเราไม่ได้หม่าม้าไปกินกันเลยอะไรเงี้ยก็ไปเดทกันแล้วเดี๋ยวหนูกินอีกสาขาหนึ่งแถวบ้านคือเรื่องตลกคือร้านเนี้ยมันมีสองสาขาใช่ป่ะในกรุงเทพทั้งในจังหวัดอะมีแค่สองสาขานะแต่สองสาขาเนี้ยอยู่ใกล้บ้านแม่สาขาหนึ่งแล้วก็ใกล้บ้านหนูสาขาหนึ่งก็เหมือนแบบเอาไปกินร้านเดียวกันแต่คนละสาขาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วแม่ก็แบบว่า เออไหนๆก็ไหนๆแล้วขับรถมากินสาขานี้ก็ได้เราก็เลยแบบอ่ะโอเคก็กินข้าวด้วยกัน
ไม่มีเดทส่วนตัวเหรอคะนี่
ไม่มีเดทสดไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย
เออทำไมครับทำไมมันไม่มีเลย
มันนิ่งอะไรขนาดนั้นล่ะ
เออ
ไม่รู้ค่ะแต่ว่าหนูโอเคนะหมายถึงว่าหนูก็ happy ดี
อืม
อืมหนู happy มากๆกับการแบบว่าอยู่บ้านอ่านหนังสือดูอนิเมะช่วงนี้ติดอนิเมะอยู่ค่ะ Spy X Family อยากให้ทุกคนดูนะคะตลกมาก
อืมคือชอบความเป็นส่วนตัวเหรอคะตอนนี้หรือยังไง
เออ
จริงๆแล้วเราเป็นมนุษย์ introvert อยู่แล้วนะคะเราก็เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงมากๆเลยอะไรเงี้ยซึ่งก็ต้องแบบเข้ามาในโลกของเราให้ได้ด้วยแล้วก็ไม่ได้เข้าง่ายด้วยอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วถ้าเราทุกคนหนูว่าทุกคนที่มีความสุขกับตัวเองจะเข้าใจดีค่ะว่าการที่จะมีใครสักคนหนึ่งมา มาแชร์ตรงนั้นไปอ่ะมันจะต้องแบบว่ามันจะต้องเราต้องพร้อมที่จะแบบเออคนนี้แหละแชร์ได้
มีคนพยายามเข้ามาอยู่ในโลกของเราไหมครับ
ตอนนี้ไม่มีเลยค่ะ
อืมมันโล่งขนาดนั้นเลยเหรอ
มันโล่งขนาดนั้นเลยค่ะ <laughs> มันโล่งขนาดนั้นเลยแหละค่ะ
<laughs> ถนนโล่งแต่เราก็ไม่ได้ปิดใช่ไหมนิ้งหรือยังไง
ไม่ได้ปิดค่ะแต่ว่าก็ ไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่ได้พยายามที่จะค้นหาด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนแบบหนูไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เลยอะตอนเนี้ยหนูก็แค่แบบตื่นมาโอเคทำกับข้าวดูการ์ตูนอ่านหนังสือแล้วออกไปเจอถ้ามันมีใครมาหรือคุยก็คุยได้อะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าก็มีคนมาจีบอยู่
ไม่มีค่ะ
<laughs> แค่คนคุย
ไม่มีค่ะ
โอ้ย ไม่มีเลย
เราไม่เปิดรับฝั่งไหนเลยหรือว่า
ไม่เปิดรับเลยหรือว่าเขาคุยแต่ไม่รู้หรือว่า ไม่รู้อ่ะเออ ไม่รู้แต่ไม่มี
อืม
เล่นเกมอะไรเงี้ยเกี่ยววะไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ก็คือโสด
อะไรนะคะ
ก็คือโสดใช่ไหมคะ
ต้องพิสูจน์คือยังไงนะ
ก็คือโสดใช่ไหมลูก
ก็คือโสด
อ๋อ
โสดสนิท
ได้ยินว่าพิสูจน์ sorry
โสดสนิท
โสดสนิทค่ะโสดสนิทมาก